ดูนะแป๊บนึง ใช่ท่านผู้ดำเขามาหิวแล้ว ดูดิมันว่ายมาติดตามมาถึงฝั่งนี้เลยอ่ะ นี่นี่ให้ดู นั่น เอาดำลงไปแล้ว เร็ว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  เร็ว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  เร็ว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 นู่นนู่นทุกคนดู อุ้ยตัวใหญ่ขึ้นเยอะแล้วอะดูดิดูดิ ดูดิดูดิ <laughs> โอ้ทนมากเต่าบ้าเลยทีแรกคิดว่ามันจะตายนะ ลุ้นนะเอามาปล่อยโว้ยจะเอามาทำบาปหรือเปล่าว่าเต่ามันจะทนเออ ที่ไหนได้ทนหมดปลาคงปลาคาร์ฟไม่จำเป็นต้องเลี้ยงประคบประหงมเลย ปล่อยมันบ่อดินนี่แหละนี่ทุกคนเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวไปให้อาหารก่อน ไม่จำเป็นต้องเลี้ยงมาเร็ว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  นี่เห็นไหม มาเร็ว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  เร็ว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  รู้เรื่องเต่ามันเชื่อง มันรู้แล้วว่าเราเป็นเจ้าของมัน มาเร็ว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  เร็ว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  นี่ดึงจากสายนี้สิลูกดึงหางตรงนี้สิเนี่ยเนี่ย ไม่ใช่ดึงทางหางสิดึงทางหางมาสิ เอออ่ะลองดูอ่ะ ได้ไหม เออเออเออ มาเร็ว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  มาเร็วเร็ว นี่ไม่ได้ปล่อยให้น้ำมันแห้งนะทุกคนวันนี้ก็เอาน้ำมาใส่อีก ไม่ได้ปล่อยให้น้ำแห้งน้ำสีธรรมชาติเลยเร็ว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  มาเร็ว แป๊บหนึ่งนะทุกคน ปลาคาร์ฟค่ะ เลี้ยงปลาสวยงาม ที่นี่คือเขตอภัยทานนะคะ เลี้ยงปลาสวยงาม มาเร็ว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  มาเร็ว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 นู่นนู่นนู่นไปว่ายกันอยู่นู่น มาเร็ว เร็วเร็วเร็ว มาเร็ว มาแล้วเห็นไหมเร็ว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  มาเร็ว เต่าว่ายเร็วมากดูมันว่ายมาเร็วมากทุกคนดูอีกตัวนู้นนู่นนู่นมันมาแล้วนู่นนู่นมันมาเร็วมากเลย มาแล้ว มาเร็ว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  มาแล้ว มันไม่เต่ามันคุ้นแล้ว เห็นคนมันวิ่งหาเลย อู้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่สองตัวตัวใหญ่สองตัว ตัวใหญ่สองตัววิ่งมาด้วยกันว่ายมาด้วยกันตัวใหญ่สองตัว ตัวใหญ่สองตัวมันวิ่งมาด้วยกัน แล้วเดี๋ยวนี้ขึ้นเยอะแล้วนะ เดี๋ยวนี้เขาขึ้นเยอะเขาไม่กลัวคนแล้วขึ้นเยอะมาก ขึ้นเยอะ โอ้น้ำสีสะอาดจัง เออ นุ่น เออใช้งานได้ปะล่ะนี่ดู นี่เห็นปะล่ะ นี่นี่นี่เออเก็บสายยางด้วยนะ <laughs> ได้เรื่องเว้ย เก็บสายยางอย่างเรียบร้อย มาแล้ว อืม หอมหอมหอมกลิ่นหอม กลิ่นหอมกลิ่นหอม กลิ่นหอม จบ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  แม่เหรอคะแม่เดี๋ยวตามมา แม่นะหรืออาจจะไม่มาเพราะเขาทำข้าวต้มอยู่เขาทำข้าวต้ม เขาทำข้าวต้มเอาพอละเดี๋ยวเน่าอืมพอ อืม แม่ทำข้าวต้มค่ะข้าวต้มข้าวต้มกุ้ย มัดมัดให้ดีลูก ทำข้าวต้มกุ้ยให้กินวันนี้ เนี่ยปะละมัด นี่เออดี กูไม่ต้องจ้างคนสวนแล้ววะไอ้มะได้งานอยู่ มักกันชาวสวน นี่เตรียมเป็นคนสวนได้เลยแจ๋ว อย่างนี้เขาอยู่ด้วยกันได้หน่อย แบบนี้อยู่ด้วยกันได้เออถ้าเป็นคนสวนอย่างนี้ก็ อืม อยู่ด้วยกันได้ค่ะ อืม <laughs> นี่นะมัดละเอาไปไว้ที่เดิมที่มันอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงค่ะ
โอเคไปเลย ที่เดิมอยู่ตรงไหนก็ให้มันไปอยู่ตรงนั้น เขาจะรู้ที่ เออ ตรงโน้น คนสวนคนสวน จับจับเจ็บเจ็บจับจับเจ็บเจ็บแบบเสียงดูดปลาคาร์ฟดูดนั่นน่ะจับจับเจ็บเจ็บจับจับเจ็บเจ็บ อีกหน่อย รอบสระจะเอาหินค่ะไม่เอาหญ้าเอาหินลง หินรอบสระมันจะได้เป็นขั้นเป็นอะไรได้ค่ะเวลาคน ตกคนอะไรอย่างเงี้ยไม่ทำแบบนี้แบบนี้มันชันมันแบบนี้มันอันตรายเดี๋ยวเราจะเอาหินลงก่อนแล้วก็ล้อมนะเอาหินลงแล้วก็ยังล้อมอีก แบบที่ทุ่งนาเชยเขาทำอ่ะทุกคนเขาจะมีหิน รอบบ่อมันจะไม่ชัน มันจะเป็นแบบเนี่ยหินแบบเนี้ยหินแต่ไม่จะจะไม่หินอย่างนี้นะ แต่เป็นหินแบบเนี้ยมันจะเป็นมันจะทำให้เราแบบ อันนี้ได้ มันเป็นขั้นให้มันยึดได้เวลาแบบลื่นแบบอะไรเงี้ย อืม ก็ ใบก็ ว่ากันไป กินใบหมดต้องระวังงั้นก็ต้องระวังแค่แมลงอะแมลงมันชอบมากินใบ แมลงมันมากินใบ ต้นมันปูค่ะมันปูมันแปะ แต่ต้นไม้ที่เอฟมาพวกไม้ผลเนี่ยใบเขาไม่ค่อยงามเท่าไหร่ เขาไม่ได้บำรุงอ่ะมันอยู่ในสวนไม่ได้บำรุง ใบไม่ค่อยงามต้องเราต้องเอามาฟื้นฟูเอง ต้องมาฟื้นฟูเองเดี๋ยวมาอยู่กับเรามันจะงามเพราะว่าที่เรามัน ที่เรามันอันนี้มันจะงาม เอออันนี้ภูมิใจสุดเลยต้นนี้ อยู่กันมาตั้งแต่เอาลงตอนแรกๆ ภูมิใจที่สุด ภูมิใจที่สุดเลยต้นทองกวาว ตอนนี้ใบเต็มละเต็มต้นละ อลามละ กลายเป็นร่มเงาได้ละตอนนี้ ร่มเงาไปละกลายเป็นร่มเป็นเงาไปสบายไป ตรงนี้ เป็นร่มเป็นเงาสบายไป หึ ใครเอาน้ำอะไรมาดูดวะแก้วแก้วนะ ฮะ เออแล้วไม่ทิ้งมาเก็บทิ้งแล้ว มานี่เก็บนี่ทิ้ง เนี่ยเห็นป่ะเนี่ยกินแล้วทิ้งกันคนงานเนี่ยเดี๋ยวโดนอีกละ นี่นี่นี่ ไปเดี๋ยวมัน เนี่ยสามอันทิ้งให้หมดเลย ไม่ได้ต้องเป็นระเบียบ นี่ด้วยลูกอีกอันนึง เออเออเอาทิ้งให้หมดลูกระวังหัวนะ ระวังเหล็ก
อันนี้คืออะไรไม่รู้อะ
ไอ้ช่างมันอันนี้ไม่ต้องเอานี่เอาแต่นี่ เอาแต่แก้วขยะเอาแต่ขยะทิ้งลูก โอเค ไปเลย ขยะทิ้งซะ ระวังนะเดินดีๆระวังสะดุดนะ สะดุดนั่งร้านเจ็บนะ เอาเอาน้ำใส่แล้วน้ำสีสวยมากเลยเขียวดีจังเลย บ่อน้ำสีสวยมากสีเขียว บ่อน้ำสีเขียว ทุกคนอีต้นนี้ดิฉันรอดดิฉันว่ามันรอดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเพราะว่าดิฉันสังเกตดูว่ากิ่งมันน่ะกำลังออกอีกหลายกิ่งเลยกิ่งเล็กๆมันตาม ตามมันเนี้ย เนี่ยมีกิ่งเล็กๆกำลังแตกอีกหลายกิ่งเลย ไม่ใช่แค่กิ่งเดียวหลายกิ่ง ดิฉันว่ามันจะรอด ดิฉันว่ามันจะรอดเพราะว่ามันสู้เพราะว่ามันใจสู้ เนี่ยกิ่งเล็กๆกิ่งเล็กๆแซมอยู่ นี่ทุกคนเดี๋ยวให้ดู นี่เห็นไหมนั่นน่ะกิ่งเล็กๆเห็นไหมนั่นเห็นไหมนะ เห็นไหมเห็นไหมกิ่งเล็กๆนั่นน่ะนั่นน่ะ มันรอดอยู่มันสู้ กิ่งนู้นก็เหมือนกันกิ่งนู้นก็แตกเยอะนะกำลังแตกกำลังแตกมันกำลังสู้อยู่มันกำลังปรับตัวอยู่ มันกำลังปรับตัวไม่แย่มาแล้ว แย่มาแล้วเนี่ยเลยเห็นไหม มันกำลังสู้อยู่ มันสู้มันสู้ ต้นพูนซับค่ะ ต้นพูนซับ มันคือต้นพูนซับ ต้นตะบกนั่นแหละภาษาบ้านเราเขาเรียกต้นตะบก ภาษาบ้านเราคือต้นตะบก เนี่ยกิ่งเนี้ยออกเยอะแต่ฝั่งนี้แดดมันร้อนจัดไงกิ่งมันไม่แตกเลยใบมันไม่แตกเลยมันร้อนจัด ต้นตะบก ต้นตะบกจ้าต้นตะบก ตะบกตะแบก ตะบกตะแบก ขอให้มันรอดอย่างเดียวทุกคนตอนนี้ลุ้นให้มันรอด ก็คือถ้ามันจะรอดก็คือใบอ่อนมันอะต้องแก่ ต้องโตและแก่ อืม มันก็จะรอด รอดรอดค่ะแต่ถ้ามันใบมันไม่แก่ไม่รอด ถ้าใบไม่แก่ไม่รอดแต่ถ้าใบแก่รอด แต่ถ้าใบแก่รอดถ้าใบมัน ถ้ามันถ้าใบมันถ้าใบอ่อนอย่างเงี้ย ถ้าใบอ่อนอย่างเงี้ยไม่ ออกแล้วไม่ไม่รอดแต่ถ้าใบอ่อนมันออกแล้วมัน แตกแล้วมันแก่มันรอด ไม่ใช่ยายแอดเหรอ
ไม่ใช่ครับ
ใครวะ
หมาเห่ากันเอง
เหรอ เออหมาเห่ากันเองเฉยเลย
ตอนนี้
นึกว่าเป็น นึกว่าเป็นยายแอดที่ไหนได้ หมาเห่ากันเองซะได้ เนาะเห็นไหมเนาะ มืดตื้อ ฉีดต้นอันนี้เหรอ แต่พลฉีดเสาอ่ะบ่มเสาอ่ะ แต่พลบ่มเสาใหญ่เลย สูงนะบ้านดิฉันไม่ต่ำนะทุกคนดูดิ
ของฉัน
นี่สูงนะ ไม่ต่ำนะคะบอกให้ สูงนะเนี่ย สร้างบ้านอย่าทำต่ำนะอย่าทำต่ำ คือถ้าทำบ้านต่ำอะ เทคานต่ำอย่างน้อยต้องถมดินให้สูง อย่างน้อยต้องถมดินให้สูง บ้านอะบางคนน่ะโอ้โหไม่ดินก็ไม่ถมนะ ดิฉันเห็นเขาอะ ดิฉันเห็นเห็นเขาสร้างบ้านดิฉันงงนะไม่ถมดินเลย ไม่ทุ่นไม่ถมเลยแล้วก็สร้างเลย แล้วบ้านมันก็ต่ำอะสร้างไปไม่ทันได้เท่าไหร่แล้วบ้านต่ำแล้วต่ำกว่าถนนบ้างต่ำกว่าที่เดิมบ้าง มันไม่สวยนะ
มันต้องเท่ากันเลย
มันไม่สวยนะคะทุกคนสำหรับดิฉันดิฉันรู้สึกว่ามันไม่สวยนะ มันไม่สวย บ้านเนี่ยอย่างน้อยต้องให้มันมันสูง ต้องถมจากที่เดิมขึ้นมายกให้มันสูงให้มันเหมือนอยู่บนเนินน่ะมันจะสวย แล้วก็คานน่ะอย่าให้มันต่ำ อย่าให้มันต่ำ จากหลังคาตีคานแล้วอ่ะไอ้ตีฝ้าแล้วอ่ะอย่าให้มันต่ำ ถ้าต่ำบ้านร้อนอึดอัดนะมันจะไม่น่าอยู่ มันจะไม่น่าอยู่
โอ้เต็ม
ต้องให้มันโปร่งค่ะ
เต็มเลย
ต้องให้มันโปร่งแล้วมันจะเย็น ต้องให้มันโปร่งแล้วมันจะเย็น แล้วมันจะน่าอยู่ค่ะโปร่งเย็นมันจะน่าอยู่นะไหนขอดูโทรศัพท์ที่ป้าสั่งแมวเขาอยู่ ไม่รู้ว่าคุยกับเขารู้เรื่องหรือเปล่า
แมวขาสั้น
เดี๋ยวดูกัน สั่งแมวเขาก่อนเนี่ยน้องน่ารักมาก น้องน่ารักจัง
ตู้เต่าขึ้นเยอะเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ด เร็วเร็วเร็วอ่ะหมุนเฉยเลย
ถ้าจองต้องมัดจำอะไรยังไงคะ ใช่มัวแต่ประหยัดแล้วมันจะเสียดายทีหลังคือบ้านถ้าสร้างแล้วแก้ยากแล้วนะทุกคน เนี่ยเต่าเต็มเลย เต่าเต็มเลย บ้านอะถ้าคุณสร้างแล้วคุณแก้ยากแล้วนะ แก้แล้วถ้าถ้าทำแล้วว่าแก้ยากถ้าต่ำไปแล้วว่าแก้ยากละ ถ้าสร้างไปแล้วแก้ยากละแล้วก็มาเสียดายทีหลัง ฉะนั้นก็ ตอนที่เขาทำโครงทำอะไรอ่ะคุณต้องดูให้ดีเลย บอกช่างเลยว่าขอแบบสูงหน่อยให้มันโปร่ง เออถ้าแบบสเต็ปความสูงรู้สึกว่ามันต่ำอ่ะ ขอขอสูงหน่อยขอความโปร่ง บอกเขาว่าต้องการความโปร่งช่างเขาจะได้ทำให้เรา ช่างเขาจะได้ทำให้เราค่ะ ชอบต้องบอกความต้องการเขาชอบยังไงชอบโปร่งโปร่ง ชอบบ้านโปร่งโปร่งก็บอกเขาไป ปลูกเยอะค่ะต้น ปลูกเยอะ ปลูกเยอะแยะไปหมด ปลูกเยอะแยะตะแปะไปหมด ต้นนี้จริงๆไม่น่าเดี๋ยวค่อยย้ายทีหลังต้นหมากเมา ต้นหมากเมา ย้ายไปปลูกปลูกต้นชมพู่ซะดีกว่าอีกลืม เนาะหิมะเนาะปลูกไปแล้วไม่เป็นไร ปลูกไปแล้วก็ปลูกไปเลย ปลูกไปแล้วก็ปลูกไปเลย กว้างนะนี่เห็นไหมทุกคน คันบ่อดิฉันไม่ได้แคบๆนะแคบอยู่ฝั่งนู้นแหละเพราะมันทำกำแพง แต่ตรงนี้คือกว้างสองฝั่งอ่ะสองฝั่งเนี่ยกว้างมาก สองฝั่งกว้างมาก สองฝั่งฟ้างฟ้างมาก สองฝั่งไม่แคบนะคะ ไม่แคบเด้อนี่ นี่ไม่แคบนะ แคบไหมเห็นไหม
ไม่ครับ
คันบ่อไม่ใช่แคบๆนะคันบ่อไม่ไม่ไม่เหมือนคันนานะถ้าคันนานิดเดียว นี่บัวบัว บัวดิฉัน ให้ให้เขาเอาน้ำมาลงเพื่อให้มันให้มันสูงให้มันสูงท่วมกอบัวไม่งั้นเดี๋ยวบัวดิฉันตาย มันเอิญเพิ่งย้ายออกจากกระถางมันมีโอกาสที่มันจะที่มันจะที่มันจะ โอกาสที่มันจะงาม กอบัวดิฉันอะเพราะว่าเอาออกจากกระถางแล้วตอนแรกซื้อมาไม่ได้เอาออกจากกระถางแล้วกระถางมันก็ไม่มีกระถางมันเป็นกระถางตันอะกระถางไม่มีรูอะ มันก็จะรากมันก็ไม่เดิน เดี๋ยวรากเขาเดินเขาก็จะไปทั่วแล้ว คันบ่อกว้างมาก พายเรือได้ค่ะพายเรือได้ แต่จะทำไว้เดี๋ยวทำเลี้ยงนู่นเลี้ยงนี่ไป เยอะ เยอะแยะเป็นตะแปะไป มีแต่ปลาคาร์ฟอยู่ในบ่อเรา
เต่า
มีสิครับปลาคาร์ฟไง ทุกคนมีปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟอยู่ในบ่อตั้งเยอะ ให้อาหารไปแล้ว ให้อาหารไปแล้ว นะที่มันยุบยิบยุบยิบอยู่ตรงนั้นนะ ที่มันยุบยิบยุบยิบยุบยิบ ยุบยิบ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  เนี่ยเต่าเห็นไหมเนี่ยตัวดำๆเนี่ย อันนั้นปลาคาร์ฟอันนั้นปลาคาร์ฟ
อืม
อันเนี้ย
พูดเต็มเลย
ปลาคาร์ฟเห็นไหม ปลาคาร์ฟเต็มเลย
เงียบ เงียบ
ปลาคาร์ฟ
อืม
ตัวใหญ่นะไม่ใช่ตัวเล็กๆนะบอกให้ <laughs> ตัวใหญ่มากนะปลาคาร์ฟดิฉันนะ
ซื้อมาตั้งแต่ตัวเล็ก
อันนู้นก็ปลาคาร์ฟทำไมตัวสีดำปีเลยวะ
ไม่รู้ครับมันเป็นปลาช่อนหรือเปล่า เขาแยกปล่อยปลาช่อนไหมนะครับ
เนี่ยเห็นไหมทุกคนเยอะนะ อุ้ยเหมือนฝนจะตกดีเลย
เมื่อกี้หนูเห็นฟ้าแลบ
เออฝนตกดีเลย ถ้าคืนนี้ฝนตกอีกก็ดี มันจะได้เย็นไงลูก มันจะได้เย็น
น้องก็จะขึ้นมา
หึ
มันปลาก็จะขึ้น
อืมอากาศมันเย็นไงดินมันก็จะชุ่มชื้นต้นไม้เรามันก็จะชุ่มชื้น อันนี้อยู่ไหนวะไปไหนแล้ววะ อันนั้นไปไหนแล้ววะ เต่าไปไหนแล้วมาเร็ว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  เร็ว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  เขาไล่กันนสองตัวสามตัวนนไล่กัน ไล่กันไปนู่นแล้วนน นู่นไล่กันไปนู่นแล้ว เขาจะมาอยู่ตรงกออันเนี้ยทุกคนเขาบางทีเขามากินรากบัวไอ้รากอะไรนะรากผักบุ้งไงเนี่ยมันจะมาหลบอยู่ตรงกอผักบุ้งเนี่ย แล้วก็มากิน กอผักบุ้งบ้างอะไรบ้างนะนู่นนู่นนู่น อีตัวนู้นนะ น้ำเขียวธรรมชาตินะน้ำเขียวธรรมชาตินะคะทุกคน น้ำเขียวธรรมชาติ วันนี้เพิ่งเอาน้ำมาลงอีก วันนี้เพิ่งเอาน้ำมาลงอีก ปลาตัวโตเร็วค่ะเพราะเราเลี้ยงบ่อดิน เราเลี้ยงบ่อดินเขาจะได้สารอาหารดีกว่าเราเลี้ยงบ่อซีเมนต์นะ บ่อดินน่ะมันมีพวกแพลงก์ตอนพวกแร่ธาตุพวกอะไรไง ปลาไม่ต้องประคบประหงมหรอก เลี้ยงบ่อซีเมนต์มันไม่ค่อยมีสารอาหารมันต้อง มันต้องคอย มันจะต้องคอยให้ไอ้นี้อยู่เสมอ
อาหาร
เนี่ยของดิฉันนะไม่ต้องให้อาหารมันก็ไม่ตายนะปลามันก็หากินของมันได้
กินดิน
นู่นเห็นไหม นี่อยู่ตรงนี้เยอะเลยว่ะมันมาอยู่ตรงนี้กันเยอะเลยว่ะ
มากินขอบดินหรือเปล่าครับ
อืมมันมาอยู่ตรงนี้กันเยอะเลยอะ แล้วก็ยังไม่มีรอยตายด้วยนะทุกคนตั้งแต่ซื้อมาไม่ตายสักตัวเลย
มีแต่โต
สีทองมีเยอะค่ะปลาคาร์ฟสีทองซื้อมาหลายตัวอยู่จำได้ ทองแบบเหลืองสวยเลยอะซื้อมาหลายตัวอยู่ แต่วันนี้ไม่เห็นนะ
พี่ เมื่อกี้ขึ้นมาแล้ว
อันอัน อันนั้นสีขาว
อืมมีอีกตัวนึง
อันนั้นสีขาวลูก
อืมแล้วก็ อืม
ถ้าหน้าฝนนะน้ำขึ้นถึงขอบนู้นเลยนะน้ำน้ำสูงอยู่ค่ะทุกคน ถ้าหน้าฝนนะ นี่นี่เขามาเล่นเขามาเล่นริมสระกัน เขามาเล่นริมสระกัน ฮึ
ส้มทอง
ฮึ
ไม่ส้มขาว
เขามาเล่นริมสระกัน น้ำเขียวดีจัง